มีแข่งตอนไหน ต้นปีหน้าครับ ไอ้ของปาร์ตี้นรกแข่งประมาณ
โอนี้
5
ใช่ปะหรือด็อกเตอร์วะ
ด็อกเตอร์
มันมองหน้าวะมันไม่ได้
เจอไอเฟิล
มีรูนปะ
มี
เรียบแตกละ
ไม่มีรูนไม่มีรูน
เดี๋ยว โอเค
ไม่เหมือนจะเล่นโซนแบบที่เราเจอเลยเบนซ์
ใช่เหรอ
อืม
ใช่
มันทิ้งเลยนะมันทิ้งเลยนะ
เดี๋ยวกู
เออมันทำ quest ไง
ก็กูมาบ้านใหญ่ โอ้โหโดนทีหนึ่งไว้เหี้ย ขึ้นไปข้างบน
อยู่ไหนกันอะ
เราขึ้นไปบนบ้านใหญ่นะ
ขวาล่าง
พี่หิวหน่อยเดี๋ย
มันมามันมา
เต็มแล้วเต็มแล้ว
มันมาไปก่อนให้เบนซ์อยู่ดิ
ตัวเดิมเลยปะเนี่ย
น่าจะ
เออวะวิ่งมาแล้วแอดออนอันเนี้ย
ไอ้มันแดง
พยายามปั่นโซนเครื่องมันต้องเอาตรงกลางให้ได้ก่อนถ้าตรงกลางได้มันไม่น่าจะมีปัญหา เจอเพื่อนแล้ว
ผมว่ามันยากอยู่ดีอะบนบ้านอะยังไงมันก็คุมไม่ได้บนบ้านอะ
เบนซ์หิวหน่อยเบนซ์ ใช่ต้องเอาบนบ้านก่อนอ่ะต้องเอาบนบ้านกับลานประหารให้ได้อ่ะ
ต้องรับอาหารก่อน
เอาแล้ว เดี๋ยวกูปั่นตรงนี้ให้กูปั่นตรงนี้ให้มึงไปปั่นลานประหารกันเลยสองคน
ยังไงก็ต้องรับอาหารก่อน แย่แหละ
ไปได้อยู่เครื่องก็เสร็จ น่าจะมีป๊อปปะวะ
ไม่เสร็จไม่ทันหรอก
คำว่าฝืน
โอ้โหไม่ได้ตะกี้เช็คมาพอดีไอ้เหี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวกูซ้ำให้เดี๋ยวกูซ้ำให้
โอ้โหไม่มีไม้
เพื่อนไปช่วยเพื่อนดิเพื่อนไปช่วยเพื่อนดิ
เออ มีซ้ำดิ
เออกูซ้ำให้
เสร็จปะ
จะเสร็จ
ไป
ฝืนเลย
ระวัง skill check มานะ น่าจะกลับมาอุ้ม เฮ้ยไล่ต่อ
ไม่เอากู
กูลุกได้กูลุกได้กูลุกได้ กลับปะ
ไม่อยู่กู โคตรดีเลยเลยเฮีย อยู่กูนะ เด็กกลับไปหามึงแล้ว อันติ
กลับมาเหรอ
ไม่ เดินไปบ้านใหญ่อ่ะ
ปั่นเครื่องพี่เอกกูปั่นเครื่องพี่เอก
เออปั่นข้างในไปเดี๋ยวกูไปปั่นขวาบน เสร็จว่าเบนเครื่องมึง
เสร็จเสร็จ
เสร็จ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 
เพื่อนเดินมาขวาบน
ไปเลยมาแล้วใช่ปะ
ไม่กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กลับ ทันปะวะเนี่ย
ทันทันทัน
เหตุเป็นก่อน ทันเหรอ
ไม่ทัน
เป็นไปดิ
ขอคนหนึ่งได้ปะ
กำลังวิ่ง กูไม่น่าทันว่ะ
ทัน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 
สวยแล้วสวยแล้วเป็นอยู่ เราเพื่อนต่อว่ะ
ต้องไปบอกเพื่อนมันอะ สัตว์ โมลี่เหรอ
เฮ้ยกลับไปไอเฟิลเป็นไปลุมฮิวมัน
โอ้โหไม่ได้ว่ะพี่เอก ผมรอช่วยเฟิร์นเลย ไปนะเข้าไปนะ
สวยมึงตายยากอะไรพับไม้พับไปเลยเออ อะไรเพื่อนต่อนะ ไม่อุ้มกูแล้ว เพื่อนฮิวตัวเองอยู่ข้างบนบ้าน
มันใหญ่อะนะ
เออ
มันเดินตามหาวะ
ไปหามึงสองคนอันติ
ไม่มาหรอก
เฮียเพื่อนต้องเคลียร์หัว ขึ้นไปหาเพื่อนว่ะ บนบ้านไอ้เบนซ์ ผมบอกให้มันก่อน โอ้ย
โอ้โหไม่ทัน ตายแล้วเหรอ
เดอะเบสเหรอ
เฮ้ยมึงก็เกิดโอ้โห อ๋อ
เพิ่มปั่นอยู่ป่ะ
ปั่นอยู่ซ้ายล่าง
กี่เปอร์เซ็นต์
กูไม่มีลุกนะ
20
น่าจะอุ้มกูเสร็จแรก กูลุกไปแล้วอ่ะไม่มีลุกละ
ไอพี่เอกเหรอ
ไม่ได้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 
ไม่ไรไม่ไรไม่ไรปั่นไปเลยปั่นไปก่อน
50แล้ว
อันตีพี่เอก
เจอปะน่ะ
เจอแต่ว่าไม่ไล่
เจอกู
มองไปทางซ้ายล่างเดินไปละ
ไล่บอกนะ
เดินไปเดินไปแล้วเดินไปซ้ายล่างแล้วเดินไปซ้ายล่างแล้ว
ไปหามึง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  กลับมาปะ
ไม่ ไล่ผม จะเสร็จแล้วเครื่อง80แล้ว
เดี๋ยวกูอยู่ไว้ก่อนดีกว่า ก็เราไปเล่นขวา
แม่งกดตีอย่างนี้ยังไงก็โดนไอ้เหี้ย
What the fuck?
ทุเรศชิบหาย พี่เอกวิ่งไปที่เครื่องเลยเดี๋ยวผมสะบัดแล้วค่อยเดี๋ยววิ่งตามไป
ไม่ลากไม่ได้อ่ะอยู่ท้ายกลางอ่ะโดนบีบนี่ซ้ำเครื่องได้นะ ที่ต้องโดนกลับวะ ก็เดี๋ยวไปขวาล่างให้นะ หน้าขวาล่างเรา
ซ้ำอยู่ กลับเหรอ
ต้องบอกปะ
ไม่ต้อง
กลับเหรอ
ไม่กราบ
ไม่กลับเล่นอยู่ขวาล่าง
กลับอะไรเลยอยู่โคตรไกลเลย
เสียงหัวใจดังๆ
โอ้ต้องเปิดประตูตรงนั้นวะ
อยู่ไหนบ้างอ่ะตรงที่ล้มกับตรงไหนนะ
ซ้ายบน
ซ้ายบน
ให้เปิดไหนเปิดต้องเปิดตรงนั้นแหละมันไม่มี Borrowed Time อ่ะ
อ่ามีแทงอยู่ได้เหรอ
เดี๋ยวพี่เอกรอช่วยก็ได้ผมเปิดล่อ
ขวากลางกึ่งล่างอ่ะเปิดเป็นก็ได้
โอ้โหว่ากูวิ่งฉีกเลยนะ
เห็นกูคนเดียวเห็นกูคนเดียว
แป๊บนึงนะเบนซ์อย่าพึ่งนะ
เฮ้ยไล่นะไล่นะไล่นะ
เกียร์หัวโอเค
กลับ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 
ไม่กลับมา
รอกูเปิดก่อนก็ได้กูกำลังจะเปิด
มันเห็น มันรอคนมาช่วย ช็อตอาจจะใช้ช็อตแบบ ไม่ให้ช่วยนะ
เปิดอยู่เปิดอยู่
ให้ช่วย รอเบนซ์เปิดก่อนเดี๋ยวเข้าสองน่าจะได้อยู่
ดึงเลยก็ได้พี่
มาหากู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 เปิดไม่เสร็จเปิดไม่เสร็จมาหากูมาหากู
ใกล้เสร็จแล้วปะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
กูไล่ขวาบน
พี่เปิดต่อเลย
เดี๋ยวกูวนกลับไปกูลากมาขวาบน
กำลัง
เอ้ยผมว่าผมเปิดต่อเลยว่ะพี่ไปบล็อกดีกว่า
ไล่กูไล่กู
มึงเปิดเลย เบนซ์กลับมาได้นะ
กำลังกลับไป
เสร็จป่ะเฟิร์น
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พี่บอกหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ว่าแทงว่าวแน่เลยด็อกเตอร์เนี่ย โอเค
Save the best จริงนะ Save the best มันตั้งชื่อเฮียหนึ่ง NT เฮียอะไรวะเนี่ย
Playing for MMR
ถ้ากับลูเซอร์